สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้จากร้านเครื่องมือช่างนะครับ ขออนุญาตแนะนำสินค้านะครับ ก็จะเป็น ประแจ แหวนนะครับ แล้วก็ปากตายอีกด้านหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมด 14 ตัวนะครับ 1 ชุด 14 ตัว ไล่ตั้งแต่เบอร์ 8 นะครับคุณผู้ชมครับ เบอร์ 8 เบอร์ 9 เบอร์ 10 เบอร์ 11 12 13 14 15 16 17 19 21 22 แล้วก็ 24 นะครับ ตัวนี้ดูชิ้นงานนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้จะเงานะครับ เงางามนะครับ ตัวนี้เบอร์ 22 นะครับ ทนทานแข็งแกร่งนะครับ ขายราคาถูกนะครับ ตัวนี้จะเป็นราคาอยู่ที่ 590 บาทนะครับ ราคานี้ ฟรีค่าจัดส่งนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจก็ขอเรียนเชิญนะครับ พิมพ์ใต้คลิปใต้โพสต์นี้เข้ามาเลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ